เสียบใช่ไหม
ท่าเสียบเหรอ มีท่า execution เหรอท่าเสียบ
เออ
ต้องซื้อเอา
ไม่มีแบบเสียบตรงกลางใช่ไหมงั้นไม่กัน เอาเฮียโดนคอ
ไปจุดซีก่อนยึดซียึดซีก่อน โอ้โหเฮียแม่งตัวใหญ่ๆบังกูทั้งนั้นเลยเนี่ย
สกายลิมสกายลิม
เห็นรูปมือว่าเราสามารถไปจับเงี้ยด้วยนะจับปิดทาง ปิดทางปุ๊บ หรือใครยืนนะกดเลย ไหนวะมันบุกมาแล้ว
เฮ้ยเฮียนี่
assassin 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 แทงแม่งแทงแทงแม่ง
ไอ้จะซินเหรอ
เออไอ้เหี้ยตีตีเองว่ะแทงแม่งแทงแม่ง แทงแม่งแทงแม่ง อืม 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 อืมแทงหน้า
มีคนในใกล้ตาย
เดี๋ยวพี่ last shot เอง
เชิญเลยค่ะ
ไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ยวิ่งกลับก่อน
ว่ากูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อยโอ้โอ้เหี้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ยสกายริมลุงกูสองตัว
แทงแม่ง อุ้ย เฮ้ยแม่งว้าวไปสัตว์มันหลุด แทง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 คอยแทงแอบแทงแอบแทง
เราอัศวินวอร์เดนนะคะ
แอบแทงแรงแอบแทงแรงแอบแทงแรง
ง่วง
เฮ้ยช่วย
ไอ้ฆ่ามันตายชุบดิ
เดี๋ยวหนุนเดี๋ยวช่วยค่ะ
โอ้ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วโอ้ยเหี้ยใครตีกูวะ
พี่คะใครหนู
สวยงาม
เฮ้ยเฮ้ยมึงชุบเพื่อนต่อหน้ากูมึงชุบเพื่อนต่อหน้ากู ชุบเพื่อนต่อหน้า
เดี๋ยวเราอ้อมไปเอนะคะระหว่างตบกัน
นี่แหละกูแทงเบาๆ แทงแรงๆแทงเบาๆยึดเอแล้วสวยงาม แทงเบาๆ อุ้ย เฮ้ยโอ้ยแม่งเปิดเกาะฮาคิ โอ้โหเหนื่อยเหนื่อย โอ้เหนื่อย กลับไปฮิวก่อนกลับไปฮิวก่อน บูแม่งบูหนักอย่างเงี้ย มันบูเองเงี้ย
เรากำลังดวลเดี่ยวอยู่เนี่ยค่ะ
หักคอทิ้งแม่ง
ขอกลับมาฮิวก่อนแป๊บนึง
อุ้ยมันเตะเราตกโอ้ย
อ้าวมายะตกไปช่วยไม่ได้แล้วนะ
เออไม่ค่ะอันนี้ยังไม่ตกแบบตกลงหลุมอะค่ะ
อ๋อ
โอ้ยเฮียเพื่อนอย่าฟันกูดิเพื่อนโอ้ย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  มึนหัวเลยแสบ
แทงแล้วแทงแล้วแทงให้แล้วแทงแล้ว
เฮ้ยอัศวินมาวะ
โอ้ไม่เปิดเกาะฮาคิโอ้ยเฮียโอ้ยโอ้ย
No
โอ้ยบูไม่โดน action ว่ะ
เออเออเออ
อืมอืมอืม อืม เรียบร้อยไป
เราล้มแล้วค่ะ
อุ้ยเอ้าอุ้ยเข้าหัวใครวะ
เดินอ้อมหลัง
อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม
ใครยึดซีกูว่าแสบ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยโอเคสวย กลับไปฮิวกลับไปฮิวกลับไปฮิวครับ โอ้ย เอาที่ทางนี้ก็ขึ้นได้ดีกว่าเดินสักไกล ไหนอยู่ไหนวะสั่งธนูยิงแม่งนะ เรียบร้อยโดนไปดิ
โอเคเสร็จไปหนึ่งค่ะบี
แทงแรงๆแทงเบาๆแทงแทงหนักๆ โอ้โห
โอ้
เอา
เดี๋ยวชุบค่ะเดี๋ยวชุบ
มันเอ็กซ์คูชั่นไม่ทันเว้ยพี่ก็แทงตูดไปก่อน
จงฟื้นค่ะ
คือไปยึดแทงเลย แอบร้อยแอบร้อย สวย
มีไวกิ้งขึ้นมาค่ะ
เฮ้ยบูมตบก่อนบูม
กลิ้งแล้วกลิ้งกูกลิ้งแล้ว มาดิบังแบกแม่งเลย
ไอ้บูมแบกไปด้วยแล้วเฮ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้มคิวก่อนชุบก่อนชุบก่อน โอเค ไปฆ่าฝั่งมันให้หมด
ข้างบนนี้มีไวกิ้งคนหนึ่งค่ะตรง A
โอเคโอเคฮะเดี๋ยวเราลุมข้างล่างก่อน โอ้ย
เฮ้ยโดนอุ้มอ้อ
มายาโดนอุ้มแล้ว
สามคนตรงนี้เลยค่ะสามคนตรงนี้เลย
วางขึ้นไปวางขึ้นมาจุดเอจุดเอ
ไปแล้วเนี่ยโอเคโอเค
โดนลุมแล้วค่ะ
โอ้โหโดนเตะโดนเตะ เดี๋ยวตั้งเสาฮิวก่อนตั้งเสาฮิวแล้ว
อ่ะกูเหนื่อยแล้วกูยังชนะมึง
เออ เออ ผมจัดหน่อยเหนื่อยแล้ววะ
เหนื่อยก็สู้เว้ยเออเออเออ
โอ๊ยไม่ปล่อยฮาคินี่ฮา
เออวูบเลยกูวูบเลยสัส
เอ้ย โอ้ย ต้องฆ่าแบบ EQ Size อ่ะไม่งั้นมันตื่นมันกลับมาเกิดใหม่ โอ้ไกลเลยวิ่งไกลเลยใช่ไหม
ไอ้สัตว์ไม่ได้ยึดเลยโมเตคิว
<laughs> เฮ้ยอยู่ไหนวะ เดี๋ยวตั้ง เฮ้ยเฮ้ยแอบแทงแอบแทงแรงแอบแทงแรง
โอ้ยโทษโทษโทษ พี่กินแม่งวิ่งไล่ตามไปเลย
ไอ้สัตว์มึงมาแอบแทงตัวกูข้างหลัง
น้องขอรีเลียดแป๊บน้องไม่ไหว
เออเออฆ่ามันฆ่ามันไอ้กูใช้มาเออไอ้กูใช้มัน เออนั่นแหละชุบไม่ได้แล้ว ลอยตัวมันลอยตัวมันลอยตัวมัน
นี่แม่งรู้สัก
รู้เหรอมึงรู้เหรอเอออุ้มมันไปอุ้มไปอุ้มไปแทงมันแทงมัน แทงมันเออ นั่นแหละ โอ้ยเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
แทงตัวมันเออนั่นแหละนั่นแหละบุ้มเออ
นี่ไอ้สัตว์
ได้แล้วค่ะ
ขอกิน
โอ้ สุดยอด
วู้ฮู้
โอ้ โอ้ โอ้ยบันจริงว่ะ
เออ
กูฆ่าไป16เลยเนี่ย อาศัยหลอยอาศัยหลอยหลอยทิ่ม
โอ้ยไอ้สัตว์กูได้อะไรวะนี่ กูได้
จัดหน่อย โทวลอด
Incoming
โอ้ ไปลุย ยึดอะไรวะก่อนดีวะเนี่ยยึด A ยึด A A ใกล้ฐานเราสุด โอ้ยอยู่ตรงกลางอื้อเลยวะเฮ้ย เหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหนื่อยเหรอเหนื่อย
โอ้โคตรเก่งเลยนี่หว่า
ใช่
ยังไม่งานเก่งเลยสัตว์ <laughs> โอ้ย
โอ้โหแม่ง
แล้วค่ะสวิตช์ข้างหลังนะคะ
โอ้โห โดนข้างหลัง ใครชุบได้ไหมเนี่ยโอ้โหชุบไม่ได้หรอกแม่งอยู่กลางวง
โอ้ยโดนลุม เฮ้ยได้อยู่ไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งไฟได้ด้วย
โอเคเกิดใหม่แล้วกัน ฝั่งนู้นแม่งส่งไอ้ระเบิดไปกันเนี่ย สวย อืมอืมอืม อืมอืม เสร็จไปหนึ่ง อืม อืมซามูไรซามูไรเหรอซามูไรเหรอ เหยียบตายไปแล้วตายไปแล้ว
โอ้โคตรเก่งชิบหาย
แม่งรู้โคตรรัว อืมอืมอืม
อย่าสัตว์
โอ้แม่งเหนื่อย
เดี๋ยวไปยึดเอกันนะคะ
เอ้ยเอโดนยึดได้ไงวะ
เมื่อกี้มันวิ่งไปยึดนะคะก่อนเราจะฆ่ามันได้
โอเค ไปฮิวก่อนไปฮิวก่อน
เดี๋ยวเราอ้อมไปซีก่อนนะคะ
โอ้โหแม่งลุมไม่ไหววะ ไป
เฮ้ยเยอะเกิน
ไปเอไปเอไปเอ็มไปเอแล้ว
โอ้ฆ่าได้ตัวหนึ่งไอ้สัตว์
โอ้โหแม่งสองตัวไม่ไหววะเฮ้ย
เราโดนลุมสองอยู่ค่ะ อ๋อ
ระวังระวังอ้อมหลังระวังอ้อมหลังนะระวังอ้อมหลัง มันมาจากเอ
โอ้
เอ้ยมึงมาลุมว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย thank you
สวย
อัศวินตัวนี้ใกล้ตายค่ะ
ระวังหลัง
อุ้ยโดนพิษโดนพิษ
เฮ้ย
เฮ้ยหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
ฆ่าแล้ว
ขึ้นมาโซนซี สวย
เดี๋ยวเราขอรีเลียดแป๊บนะคะ
เอาเชี่ยตีกันเอง ข้างหลังหลังหลัง
โอ้ ใครไปชุบบ้าง
แป๊บนะคะกำลังไฟอยู่
อยากจะชุบนะ
เออไม่ทันแล้วพี่เดี๋ยวผมเกิดก่อน
โอเค ไอ้พวกนี้มันรำคาญพวกมินเนี่ยน
โอ้ย
โอ้รัวรัว โซนซีว่ะ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุมโอ้ย
บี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 
ถอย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 
กำลังไปค่ะ
โอ้แม่งไล่ว่ะ
โอ้ยไล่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 
เหี้ยแล้ววิ่งผ่านกูไปวะไอ้เหี้ยสวินแม่งไล่เลย
มันจะไป cap A ค่ะมันจะไป cap A
มันไล่พี่อยู่มันไล่พี่อยู่ ไอสัตว์ เอออีกทีนึง โอ้
โอ้ยโทษโทษโทษ
เต็มหัวกูเลย เออ
แม่งวิ่งหนีไปแล้ว ช่วยมายากัน
อืม โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาฮิวหน่อยเอ้ยมาชุบหน่อยมาชุบหน่อยตรงหน้าโซนเอ สวยงามครับ
โอเคเดี๋ยวรีเลียก่อนนะคะ
ครับผม
โอ้ชิต
เฮ้ยเฮ้ย เพิ่มเลือดแป๊บ อืม อืมอืมอืม อืม เฮ้ย
อีกฮิตเดียว
โอ้โอโรชิโอโรชิ โอ้ยบูมยืนขวาง เรายังยึดโซนบีให้ได้
เกิดแล้วกันเกิดยังเกิดยังโอเค
เกิดแล้ว
พลาดแล้วมึงอะมายืนอย่างเงี้ยพลาดแล้วมึงอะ
อัศวินคนหนึ่งอยู่เอค่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันพูดได้ไงวะ
เดี๋ยวไปเอช่วยมายะก่อน อืมอืม
No!
เอ้ยหนีไปไหนวะ มีคนวิ่งหนี อืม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 
เฮ้ยโดนอุ้มอ้า
โอ้ชิต
อืม
มีไวกิ้งตรงเราค่ะ
โอ้ยตายตายตายกูตายกลางเวทกลางสนามเลย
โอ้
โอ้ยชุบคนหนึ่งชุบคนหนึ่งชุบคนหนึ่ง สวยงามบูม
ชุบมาแล้วค่ะ
บูมไหนบูมไหน อ๋อบูมตายตายไม่เกิดเหรอ
ตายไปเกิดแล้ว มันเหลือตัวเดียวอะ
ไอสัตว์
เหี้ยไวกิ้งตัวนั้นอะไล่ฆ่าแม่งเลย
แทงตูแม่ง แทงแม่งแทงแม่งแทงแม่งเออ
เดี๋ยวไว้
อ้อ
อ๋อบูมดูเอ็กคิวใช้เนี่ยเอ็กคิวชั่น แทงแม่ง ไอ้เหี้ยบอทที่หนึ่งไว้สัตว์กูงง
<laughs> capture บ่อยฮะ
โคตร
objective 7
โหดสัตว์